หากว่าขอพรได้เธอจะขออะไร แล้วเธอล่ะ mermaid โอลิเวีย เธออยากจะขอพรเรื่องอะไรหรอ แค่อยากจะกลายเป็นราชินีนางเงือกเท่านั้นลาลิลูจะมาร่ายมนต์ให้กับตุ๊กตาโอลิเวียกัน โถ mermaid โอลิเวีย ทำไมเธอถึงมีหางแบบนั้นล่ะ เราจะทำหางจากผ้ากระสอบ จากนั้นก็นำผ้ากระสอบแบบหยาบมา แล้วก็ติดให้เป็นหางของนางเงือก จากนั้นตกแต่งด้วยเปลือกหอย แล้วก็ขีดด้วยสีชอล์กทำให้มันเก่าขึ้น และนี่จะเป็นหางของเธอ ติดมาสองอันแบบนี้ซ้อนกัน โอลิเวียก็สามารถว่ายน้ำได้เร็วขึ้น ทีนี้เราจะมาทำเข็มขัดกัน นำเชือกมา แล้วก็ติดเปลือกหอย นี่จะเป็นเสื้อของเธอ ตอนนี้ mermaid โอลิเวียก็พร้อมแล้ว เฮ้ย ช่วงนี้ไม่มีอะไรกินเลยอะหาของพวกนี้ไปขายแล้วก็ขายไม่ได้เท่าไหร่เลย เป็นอะไรเหรอโอลิเวีย ต่างหูฉันหายนะสิ <laughs> นำต่างหูออก เราจะเหลือไว้แค่ที่ห้อยหูเท่านั้น เนมี่ช่วยฉันด้วย ฉันทำต่างหูหาย มันเป็นสมบัติเดียวที่ฉันมีอยู่ โอ้ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวฉันไปหาของมาให้เธอเอง มันน่าจะอยู่แถวนี้นะเนี่ย เนมี่ นายอยู่ไหนนะ ฮ่าฉันเจอแล้ว ดูสิว่าฉันเจออะไร ตามมาเร็ว ว้าว นี่มันเบ็ดตกปลานี่นะ เออ ฉันรู้แล้ว ฉันสามารถทำต่างหูจากนี้ได้ ขอบใจนะ นำใบไม้ริบบิ้นมา แล้วก็ปักไว้ในลวด เราก็จะได้ที่ตกแต่งผมของ mermaid ที่ใต้ท้องทะเลน่ะเต็มไปด้วยสาหร่าย อีกอย่างแฟชั่นสาหร่ายกำลังบูมเลยนะ ถ้าเกิดว่าเราว่ายน้ำแล้วก็หาของดีๆ เราจะเจอสมบัติใต้ท้องทะเล สามารถนำมาทำกระจกได้ แล้วก็สาหร่าย ว้าว ผมเธอสวยจังเลย <laughs> สวยนะ ทุกคนเรามีหีบสมบัติแล้วนะ เปิดกล่องแบบนี้ จากนั้นก็ติดเปลือกหอยแล้วก็หิน ทีนี้เราก็ระบายสี เป็นสีทองแดงแล้วก็สีทองอ่อนๆ แค่นี้หีบสมบัติของเราก็ดูเก่าแล้วล่ะ ทีนี้เราจะใส่ฟางเทียม ก็วางผ้ากระสอบลงไป ว้าว โอลิเวีย ตอนนี้เธอก็มีที่นอนแล้วนะ ถึงมันจะดูเก่าไปหน่อย แต่ก็นอนสบายอยู่นะ ดูแล้วบ้านของเธอไม่มีของอะไรเลย เออขนาดหนังสือเธอก็ยังไม่มี เฮ้ย ฉันไม่รู้จะอ่านอะไรดี อยากจะอ่านจังเลย เอ๊ะหนังสืออยู่ไหนนะ เออ นี่ไง เป็นหนังสือที่ฉันเขียนเอง การผจญภัยของนางเงือกน้อยยังไงล่ะ ฝันดีนะ นำลวดจากขวดมา จากนั้นนำลวดเอามาติดไว้เป็นสามแท่งแบบนี้ จากนั้นก็เพ้นด้วยสีอะคริลิกสีเงิน เอาละงานวันนี้คือต้องหาสมบัติ เอ๊ะแถวนี้จะมีอะไรบ้างนะ เออดูสิ เออขวดนี้ก็ปิดแน่นเลย แล้วหีบนี่ล่ะโธ่เปิดไม่ออกอะเออนี่อะไรอะว้าวส้อมนี่นะ <laughs> ทีนี้ฉันก็หวีผมของฉันได้แล้ว นำลวดมาแล้วก็มาม้วนเป็นขดแบบนี้ จากนั้นก็ร้อยลูกปัดเข้าไป แล้วก็ทำลวดให้เป็นแบบนี้ จากนั้นติดเข้าด้วยกัน เครื่องดนตรีนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ ว้าว พลินยังไงล่ะ ไพเราะจังเลย มีแต่ของน่าสนใจทั้งนั้นเลยนะ เราน่าจะหาของต่อ ไงนิมี่ เธอกำลังทำอะไรอยู่ <laughs> ฉันกำลังเล่นอยู่ โอลิเวีย มาเร็วเข้า ฉันมาแล้ว <laughs> โอลิเวีย ฉันเจอของดีแล้ว ฉันว่ามันคือเครื่องดนตรีนะ ว้าว ใช่ มันคือพลินยังไงล่ะ ปลาน้อยกำลังว่ายอยู่ตามท้องทะเล รู้หรือเปล่าว่าคุณปลาคนนี้เขามีพลังวิเศษนะ ถึงตัวจะจิ๋ว แต่ว่าสามารถเปลี่ยนของให้กลายเป็นของที่น่าสนใจได้ ดูสิ ไง เอาละได้เวลากลับบ้านแล้ว เอ๊ะที่นี่มันที่ไหนทำไมฉันถึงไม่คุ้นเลย ฮะ นี่เจ้าคือ <gasps> ปลาทองนี่นา ไงนางเงือกโอลิเวียเธอหลงทางเหรอ ฉันสามารถทำให้พรของเธอเป็นจริงได้ จริงเหรอ ถ้าอย่างนั้นฉันขอพรหน่อยได้ไหม ฉันขอให้ชีวิตนี้ไม่ลำบาก และทันใดนั้นหีบสมบัติที่บรรจุเพชรแล้วก็ของมีค่าหล่นลงมา ว้าว จริงเหรอ เธออยากขออะไรอีกไหม เออ ฉันขอให้หางของฉันสวย ไม่ใช่แค่หางนะ เพราะว่าเราน่ะจะเปลี่ยนให้เธอสวยขึ้นยังไงล่ะ <gasps> ว้าว สวยจังเลย ขอบคุณมากๆนะ ฉันไม่รู้จะตอบแทนเธอยังไงดี ฉันไม่อยากเชื่อเลย เรามาแต่งตัวให้กับนางแบบคนใหม่ของเรากันดีกว่า ทำเสื้อด้านบนด้วยริบบิ้น จากนั้นก็เชือกสีทอง ดูสิ ดูสวยแล้วก็หรูหราขึ้นเลย จากนั้นก็เอาผ้าซีเควนซ์มา ทำเป็นหางแบบนี้เลยนะ ทีนี้เราจะมาทำหางจากโฟลเดอร์อันนี้ วัดแล้วก็วาดเป็นหาง จากนั้นก็ทำหลายๆชั้นแบบนี้ หางจะได้สวยๆ จากนั้นก็ติดเพชรปลอม แล้วก็ซีเควนซ์ ทีนี้ก็ติดลวดสีทอง แล้วก็ทาน้ำยาทาเล็บสีใส โรยด้วย glitter อีกทีนึง ว้าว หางนี่สวยมากๆเลย ฉันก็ชอบเหมือนกัน ทีนี้เราจะต้องใช้ห่วง ทำกำไลจากห่วงทอง ตอนนี้โอลิเวียเปลี่ยนเป็นนางเงือกที่แสนสวยแล้ว ว้าวมีแต่ทองเต็มไปหมดเลย <laughs> ฉันรวยขึ้นมากเลย ทีนี้เราจะติดต้มหูจากสมอแล้วก็พวงมาลัยเรือ แล้วก็ติดมุกลงไป ว้าวเธอเปลี่ยนฉันให้สวยขึ้นมากเลยเธอชอบลุคใหม่ของเธอไหมใช่ฉันชอบมากๆเลย ลองดูตัวเองในกระจกสิ <gasps> ว้าว ทุกอย่างช่างดูสวยงามขอบใจนะ <laughs> ทีนี้เราจะมาเติมมงกุฎ ดัดลวดให้เป็นแบบนี้จากนั้นก็เอาขนตาติดเพชรมา เราจะติดด้วยเพชรปลอม มีแค่ราชินีเท่านั้นที่สามารถสวมมงกุฎนี้ เอาล่ะโอลิเวียฉันจะทำให้พรของเธอดูดียิ่งขึ้นว้าวฉันมีมงกุฎแล้วตอนนี้เธอก็ได้เป็นราชินีสมใจแล้วนะ <gasps> ว้าวขอบใจนะทุกคน <laughs> เราจะนำกล่องมา จากนั้นก็ทาสีทาเล็บสีใส แล้วก็โรยด้วย glitter แล้วมาเลือกหอยกัน โรยด้วย glitter จากนั้นก็เอาวางไว้ข้างหลังของพลาสติกทีนี้ก็ใส่ไฟเพิ่มเข้าไปเพื่อทำให้ดูสวยขึ้นทีนี้เราก็จะเห็นเปลือกหอยจากที่ไกลๆได้เพราะว่ามันสว่างแล้ว เพิ่มสาหร่ายสีเงิน ว้าวดูสีของมันสิสวยจังเลยเราจะตกแต่งด้วยหางของปลาอีกนิดนึงว้าวนี่มันฝันเป็นจริงชัดๆเลยทีนี้เจาะรู แล้วก็เสียบไม้จิ้มฟันเข้าไป ทีนี้ก็ทาไม้แขวนเสื้อให้เป็นสีทองทีนี้เราก็จะได้ไม้แขวนเสื้อของ mermaid แล้วล่ะเราสามารถห้อยเสื้อสวยๆของ mermaid เข้าไปได้ เรามาทำเสื้อ mermaid กันอย่างแรกเราจะต้องมีเปลือกหอยอันเล็กๆจากนั้นก็ริบบิ้นใบไม้ติดเปลือกหอยเลย ทีนี้ก็ใส่สาย แล้วก็ใส่ไว้ที่ไม้แขวนอันต่อไป นำริบบิ้นมาแบบนี้ จากนั้นก็ใส่สายห้อยแล้วก็โรยด้วย glitter สีทองแวววาวแบบนี้ต่อไปเสื้อนี้จะทำจากเพชรและอีกอันนึงจะเอาไว้ออกกำลังกายดูสิตอนนี้ mermaid สามารถเลือกชุดที่เข้ากับกิจกรรมที่เธอกำลังจะทำได้ เสื้อทุกชิ้นนั้นออกแบบโดย Lalilu Mermaid Collection ฉันอยากจะซื้อทุกตัวเลยมาดูกันว่าตัวไหนจะเข้ากับฉันน่ะเออตัวนี้ไม่น่าจะเข้าฮะเพราะว่ามันดูเพชรมากเกินไปตัวนี้ล่ะอืมมันก็ยังไม่เข้าอ่ะ ไว้วันหลังจะมาดูใหม่ก็แล้วกันนะโอลิเวียเธอไม่จำเป็นต้องเลือกหรอก ทั้งหมดเนี้ยเป็นของของเธอแล้วก็รวมถึงนี่ด้วย บัลลังก์ของราชินีไงล่ะ เราสามารถทำแท็บเล็ตจาก Kinder Surprise เจอแล้ว <laughs> ระบายให้เป็นสีทอง แล้วก็โรยด้วย glitter สีทอง ทีนี้เราก็จะได้แท็บเล็ตสุดลาลิลูว้าวฉันมีแท็บเล็ตด้วยเหรอเนี่ย นี่ปลาทองน้อยไล่เหรอโอลิเวีย ฉันอยากจะให้เธอเป็นเพื่อนรักของฉัน ได้เลยโอลิเวีย แต่ว่าตอนนี้ฉันขอนอนในแท็บเล็ตก่อนนะ ฉันอยู่นี่ เมื่อไหร่ที่ฉันหายเหนื่อยฉันจะกลายเป็นปลาอีกครั้งหนึ่ง เธอจะอยู่กับฉันตลอดไปนะเพื่อนรัก <laughs> อย่าลืมกดไลค์หากคุณชอบวิดีโอของเรา แล้วกด subscribe ช่องลาลิลู เพราะว่าเรามีไอเดียน่ารักอีกเยอะเลย